สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ เสาร์ที่ก็พักผ่อนไปแล้ว วันนี้พรสงค์ชวนชมพระ นำพระสะสมไว้ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็วันนี้เป็นพระชุดใหม่นะครับ เก็บไว้หลายร้อยองค์จากผู้ใหญ่ใจดีมอบหมายไว้ให้ผม พรสงค์คนชมพระได้ชมกันนะครับ ผมจะหยิบองค์แรกให้ดู นะครับ เป็นพระสมเด็จ ผมว่าเนื้อดีจังเลยองค์นี้นะเนื้อขาวนวล แต่ไม่รู้จะถึงยุคเปล่าไปแล้วนะครับ จะเป็นวัด ระฆังหรือบางพรมไม่รู้นะแต่อันนี้มีขอบกระจกด้วยนะ เป็นพระเนื้อสวย อยากจะให้ ดูกันเต็มเต็มตานะ ยังไม่เข้าถ่ายยังไม่ค่อยเก่ง เนื้อขาวนวลนะ เนื้อดีนะครับ ดูข้างดูหลัง พอได้นะครับ แก่งแข็งนะฮะ เป็นพระจากผู้ใหญ่ใจดี อาจารย์เชท่านมอบไปผมไว้นะครับ มอบไปผมไว้ผมก็เลย สะสมไว้นะครับ มาให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างที่ว่า อีกองค์ที่สองนี่ก็สวยนะครับเนื้อแห้งแก่ง นะครับเหมือนกับ องค์นี้ให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ ครับ เนื้อแห้งแก่งเหมือนกับ หินเลยนะฮะ แต่ละองค์แต่ไม่รู้จะถึงยุคบางขุนพรหมหรือเปล่านะครับอาจารย์เช ท่านให้ผมไว้ตั้งแต่สมัย อยู่บางขุนพรหม ตั้งตั้งตั้งแต่ท่านไปตัดผ้าอยู่อายุท่านอายุสิบเจ็ด สิบแปด พอไปเป็นช่างตัดผ้าอยู่บางขุนพรหม ตอนนั้นก็ ไปตัดผ้าให้กับดาราภาพยนตร์พวก ดาราเก่าๆปีชาเปลี่ยนวิถี พวก มนพอะไรพวกนั้นนะครับพวกนั้น เขาเขาบอกให้ฟังนะฮะ พอเลิกงานมาก็ไปดูพระกัน เป็นพระ เป็นพระเนื้อเก่านะครับ แล้วก็องค์ที่สาม ชมกันนะครับเป็นพระ องค์นี้ก็พิมพ์แปลกเนี่ย เป็นพระพิมพ์แปลก เนื้อดีนะครับขาวนวล อากาศก็ ผมนั่งถ่ายอยู่โคนต้นไม้ช่วงนี้คนโควิดเยอะไม่ได้ออกไปไหน นึกขึ้นได้ว่าสะสมพระไว้ ก็เลย จัดมาให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันตาม YouTube มั่งตาม ไอ้นี่มั่งนะครับตาม YouTube แล้วก็ตาม เฟซตามไลน์นะครับผมส่งให้เพื่อนๆชมกัน ครับคือเราเลี้ยง สุนัขจรจัดไว้หลายร้อยตัวนะเป็นสุนัขพันทาง ถูกทอดทิ้ง ก็ค่าอาหารวันหนึ่งก็ ข้าววันละสิบถัง ไก่วันละห้าสิบกิโลองค์นี้รู้สึกว่าใครจะไปไปจุ่มสีอะไรมาไม่รู้ แต่ดูว่าเป็นพระ จะเป็นกุบางคุพรมเปล่าไม่ทราบนะ สวยนะครับเนื้อสวยดี อยากจะให้ ได้ชมกันนะครับ แต่ความคิดเห็นใครรู้ก็ทักมาก็ได้ครับ ให้ชมกัน นี่สวยดีนะครับ เป็นสมเด็จ องค์ที่ห้าองค์ที่แปด ครับ เออนี่รู้ว่าเป็นฐานแซม จะเป็นวัดระฆังหรือบางพรมอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ แต่รู้ว่าเนื้อแก่งๆทุกองค์นะครับ สวยดีนะครับใครชอบใจก็ทักมานะครับ พรสงฆ์คนส่งพระ คุณ ชวนชมพระนะครับมันที่สองพระขอโทษนะครับ องค์นี้อีกองค์หนึ่งก็มีฐานแซมด้วย ครับก็ให้ พวกเราได้ชมกัน นะครับ นี่ จะเป็นวัดระฆังหรือบางภูมิผมไม่แน่ใจนะ แต่รู้ว่าถึงยุคก็เปล่าเราไม่รู้นะครับ ใครชอบใจก็ทักมานะครับ จากอาจารย์เช ท่านมอบหมายให้ผมมา ผมก็เก็บสะสมเนื้อแกะๆทุกองค์นะครับเนื้อแข็ง พระเนื้อดีนะครับตามที่ องค์นี้เป็นองค์แรกเมื่อกี้ดูกัน นะครับอันนี้เอา ขอทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เมื่อวานวันหยุดวันนี้วันทำงานแล้ว เป็นพระเนื้อขาว ทุกท่านโชคดีครับ แถมหน่อย สวัสดีครับร่ำรวยครับ